สวัสดีครับและทุกคนกำลังอยู่กับเบื้องลึกอสงไขย
สวัสดีครับ
อี พีสาม
อี พี สาม
เฮ้ยทำไมทำเสียงต่ำอย่างนั้นนะ
นั่งผีอะ
<laughs> เอออาแกซีนไหนเบื้องลึกที่อยากจะเล่า
ซีน โอ้ อยากจะเล่าความประทับใจนะเออซีนที่ตามจีบแก้วตาตั้งแต่หน้าห้องจนถึงยืนเก๊กหล่ออยู่ตรงต้นไม้
อืม เออ อ่า
คือก็ตัดไปตัดมาได้สนุกมากคือประมาณกี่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 นะสามสี่ครั้งมั้ง
สี่ อะไรมา หน้าห้อง
หน้าห้อง
อ่านหนังสือตรงระเบียง
อ่านหนังสือระเบียงอากาศดีจังแล้วก็ตรง
วาดรูปสองที่สี่
วาดรูป ก็ไปนู่นสี่แต่คือใช้การถ่ายก็คือทั้งหมดทุกคิวอะครับผมคือเขาไม่ได้ถ่ายเรียงแต่รู้สึกว่าตัดมาเออมันมันเป็นความสนุกและความ
โห ใช่
continue ที่มันน่ารักอะตอนถ่ายก็ก็แค่นึกว่าเอออันก่อนหน้านี้ทำอะไรแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะ
น้อง อือฮึ
continue mood อารมณ์ได้ดี
อ่า
ขนาดนี้ด้วยอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเออเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มี
อืม อืมน่ารัก
mood ที่ได้จีบพระนางได้จีบกันแบบนี้เลยนะ
ใช
นี่มันเป็น mood การจีบกันแบบ
่ มันฟินเนาะ
น่ารักครั้งแรกอ่ะเออมันก็เลยแบบเขินอยู่อ่ะเออใช่
เออ อ่าซีนนั้นใช่ไหม
อ่า
ซีนของเว็บนะครับเว็บขออนุญาตเลือกซีนนี้เลยเป็นซีนที่สำคัญของเรื่องเหมือนกันนั่นก็คือซีนที่ตกบันไดลงมาและทำให้กระแสจิตเนี่ยไปผูกกันกับคุณใหญ่แล้วก็ได้เห็นเขาเป็นครั้งแรกในภพที่สอง
อืมสัมผัสร่างกายไปปุ๊บจูนติดเลยหัวใจ spark
นี่แหละมันมันมันเป็นอะไรที่เออใน reaction ของแก้วแวบแรกมันตกใจแหละแต่มันก็มีลึกๆว่าเอ้าทำไมมันหน้าเหมือนในคนที่กูวาดรูปไปเลยวะอย่างเงี้ย
เป๊ะ หรือว่า
มันเลยมันเลยจะตกใจมันก็ตกใจไม่สุดประหลาดใจก็ประหลาดใจไม่สุดคุ้นเคยก็คุ้นเคยไม่สุดเป็นซีนที่ทำความเข้าใจในตัวละครยากมากเลยเป็นความรู้สึกกึ่งกึ่งกลางๆของของทุกมูดเลยอ่ะ
อืม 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 อืม
เออแต่พอได้ดูซีนนี้ออกมาแล้วก็
ดี
อ่ะโอเคเราจะแบบมาคุ้นเคยกันเลยเพราะฝันเห็นทุกวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ไม่ได้ ใช่
ก็ต้องอ้าวนี่ชีวิตจริงนะเว้ย
เออ
เป็นใครอะมาจากไหนแล้วทำไมทุกคนถึงดูรู้จักเขาอะ
เออ feel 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 โดนหมัดโดนหมัดฮุก
<laughs> มันมัน
อะยิ้มทำไมอะ
มันวิงอะมันวิงอะ
วิงอ่ะนี่เออ
มันแบบนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วเข้ามาในบ้านกูได้ยังไงวะเนี่ย
เออมันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
อะไรเงี้ยเออครับ
ขอ เป็นซีนนี้เลยขอเป็นซีนนี้ให้เป็นที่อยากมาเล่ามากที่สุดจ้ะ
ผม แล้วพวกคุณล่ะครับชอบซีนไหนกัน
อืม
ส่งมาบอกพวกเรานะครับใน X แล้วเจอกันเบื้องลึกอสงไขย
จ้ะ
อี พี หน้าครับ
บ๊ายบาย